ครับ ใครอยากได้นกต่อดินครับ แบ่งครับ นกผมซื้อมาตอนถ่ายขนนะครับ เดี๋ยวเจ้าของก็เอาเป็นนกต่อนะครับ มาอยู่กับผมถ่ายขนครับ ขนกำลังเต็มครับกำลังขึ้น ไม่มีเวลาไปต่อครับข้าแต่ไปต่อนกเขาชวา ใครสนใจทักมาเลยครับ คูอ่างครับตัวนี้ บางทีคูอ่างตลอดครับ มีคูสอดดา เสียงใหญ่ครับ จังหวะดีครับ ไม่มีสะดุดครับตัวนี้ แต่ไม่รู้ไปลงปลายเป็นไง เพราะผมยังไม่ได้ลองนะครับ ใครชอบทักมาเลยขายไม่แพงดอก